สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน บรรยากาศยามเช้าๆค่ะ มาหน้าเนาะ ทาง บ้านขามนะคะ เพิ่นเกตแล้วเด้อพี่น้องเนาะ เพิ่นเกตเพื่อที่ จะทำใหม่นะคะเนาะเออ เดี๋ยว ลุงทิพย์ก็สิได้ถนนใหม่ล่ะเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆนะคะ หลังจากที่ เราเกี่ยวข้าวเสร็จเนาะ ก็ จะมีฟาง บัดนี้พี่น้องเฮาก็เริ่ม เอา สัตว์เลี้ยง มานากันละเด้อจ้ะ เนาะ บรรยากาศตอนเช้าๆจ้า ลุงทิพย์เอา ข้าวมาให้ตาแหกเนาะค่ะเนาะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศ มาฝากพี่น้องว่า ลุงทิพย์จะได้ถนนใหม่แล้วนะคะ เนาะ ถนนเส้นทางเข้าหมู่บ้านขาม หรือว่าเอ่อ ทางมานาของลุงทิพย์เองนี่แหละจ้ะ นะคะ ลุงทิพย์ก็เลยเอามาฝากมาตอนพี่น้องที่เก่า เนาะค่ะเนาะ ทุ่งนาอัน ที่ว่าเป็นทุ่งรวงทอง ก็จะ มีแต่ฟางข้าวแล้วนะคะเนาะ ขอบคุณค่ะที่รับชม